สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
พากันกลับมาถึงบ้านสักพักแล้วจ้ะนี่ ปอกหน่อไม้กองบักใหญ่สอบเต็มๆเลย ไปหาเพิ่มอีก อีกสุ่มนึงเนาะบอกเกณฑ์เนาะ
นี่ไปเพิ่มอีก
เต็มสอบเลยแบบนี้ จ้ะ
ทดสอบเลย
ปอกได้สักพักแหละ
ใกล้แล้วแล้ว
ใกล้แล้วเลยสาวติ๊กเอาไปแกงกระซุกแล้วจ้ะไปถ่ายพี่น้องเบิ่งตอนแกงเด้อสิพากินแบบนี้ค่ะ หลังจากที่เราไปปีนต้นไม้นำกันโอปีนต้นหน่อไม้นำกันแล้วก็มา แซ่บนำกันจ้ะบัดนี้ แกงหน่อไม้พอดีเมื่อวานสาวติ๊ก เดินตลาดเลยไปเห็นผักนี้ผักเล็บม้าหรือผักกระน่องม้าก็เลยเอามากินกับแกงหน่อไม้โอ้ยเหมาะเจาะมากเลย มันของคู่กัน
แต่ทางทาง ทางนาแถวนี้ยังบ่มีไผเกิดเลยเนาะ
ยังแหละเพิ่นเพิ่งดำเนาะคาดไถไปนี่ ทางพุ่นหันบ่รู้แล้ว คนเอามาขายเพิ่นเอามาจากทางใด
อืม งามงาม
พอดีพอดีเลย
กำละห้าบาท
ต้น กำละห้าบาทกำบักใหญ่ซื้อมาสองกำเมื่อวานนี้เมื่อนี้ก็เลยว่าไปหาหน่อไม้เลยสิเอามาแกงกินกับ
เจ้าบดาพุ่นแหละ
อืมทาง
นากับเจ้าอัน
ทางพุ่นเลย
ตะทงนี่
อืม
ก็จะเพิ่งดำบ่แม่นบ่เพิ่งหวานแม่นบ่
เขาดำล้อหรือว่าหยังตอนนั้นเขายังบ่ทันด
นั่นแหละ
อืม
นั่นแหละ
ำมันจะยังบ่ได้ดำหั่นนะยังบ่ทันได้ดำมันออก
มันออกก่อนเนาะ
อืม
อ๋อบ่ได้ไปส่องเบิ่งเนาะ
อืม เนาะนี่
ซื้อก่อนแต่เมื่อวานนี่เห็นแล้วเฝ้าซื้อเลย
ออกงามคือไปสั่งจะเอาแต่คนเลย
อืมช่วงเกิดใหม่ๆเนาะ
ต้องไปเบิ่ง แม่น
งาม
มันกำลังขึ้นใบสองใบนะมันสิอ่อนคัก
แต่มัดให้หนาเขา
อืมทั้งพักกันพักเล็บม้าแล้วก็พักพายด้วยเนาะอยู่หันเนาะ
อืม
อืม
พักพายก็หลาย
พักพายก็เริ่มออกเอาพักพายก็มันละอันแล้วมันเริ่มออกหลาย
เดี๋ยวมีโอกาสพาพี่น้องไปเบิ่งไปเก็บผัก อืมผักกันบ้าน
เอาปอกปอกปอก
ไปได้แล้วได้นึ่งแล้ว
อ่ะ เหลืออีกน้อยนึงได้นี่เนาะ
อีกหน่อยนึง
เดี๋ยวสติ๊กก็สิไปซอยโปก
กับแหนงเพื่อนแบบนี้
พี่น้องถามมาว่าส่งกรุงเทพอยู่บ่ส่งเด้อจ้ะ หน่อหน่อสดแห้งส่งถ้าพี่น้องคือสั่งหน่อสดก็ได้จ้ะแต่สาวติ๊กบ่แน่ใจว่าขนส่งอะมือเดียวมันสิถึงหรือบ่นะบอกเนาะ
นี่
ถ้าขนส่งส่งภายในมือเดียวถึงหันหน่อไม้บ่เป็นหยังจ้ะ
มันเป็นบางรอบ
มันก็แล้วแต่มือนะมันวัดดวงอะพี่น้อง
เขาบอกเขาบอกบ่ได้บางทีก็ เกิดข้อผิดพลาดอะไรเพิ่นก็ช้าไปสักมื้อนึงแบบนี้นะ
แม่น ถ้าถ้าว่ามันช้าไปเกินมือนึงค่ะมันก็บ่มีผลอย่างดอกจ้ะมันอาจจะเอ็ดให้หน่อไม้ค่ะมันแข็งนิดนึงแบบนี้นะ
นิดนึงเราแต่งเราอย่างก็ได้คือเก่า
แต่ถ้ามัน จ้าแต่ถ้าภายในมือเดียวหน่อไม้ปกติจะบ่เป็นหยังถ้าพี่น้องภายในกรุงเทพนนทบุรีปทุมถ้ามือเดียวพี่น้องอยากสั่งหน่อสดก็ได้เด้อจ้ะหน่อสดแห้งดีสำหรับสาวติ๊กเลยจ้ะ
อือฮึ
คือสาวติ๊กก็แค่แต่งแต่งเลยก็แพ็คลงลังเลยนี่สาวติ๊กต้องมาปอกมาแต่งมานึ่งมันก็หลายขั้นตอนจ้ะ
อืม มันนึง แต่มันก็พอได้อยู่
ก็ก็เอ็ดให้ ไปทางอื่นบ่ได้อีกเนาะ
อืม
แต่ถ้าเป็นหน่อสดส่งได้สาวติ๊กอยากส่งหน่อสดจ้ะ ถ้าภายในกรุงเทพภาคอีสานนำกันนี่น่าจะส่งได้เนาะบอกเคนเนาะ
แต่เกินจากนี้ไปก็ส่งบ่ได้
พี่น้องก็คอมเมนต์มาบอกด้วยจ้ะว่าพี่น้องเคยสั่งแล้วมันหน่อสดมันส่งได้มันบ่เป็นหยังกะก็บอกสติ๊กเนี่ยจ้ะหรือมันมีผลก็บอกแน่แบบนี้ สติ๊กจะได้รู้ เคยส่งให้เจ้านึงแต่ก็ไม่ได้ทักถามจ้ะทักถามป้าว่าเป็นแนวใดส่งหน่อสดนะว่าผลไปถึงมันมันอ่อนมันแก่มันแบบใดสติ๊กก็ไม่ได้ถามเคยส่งอยู่เจ้านึงจ้ะ ไปบัดนี้เดี๋ยวสติ๊กสิไปแต่งผ้าขาวมากินข้าวจ้า
เป็นบ้าไม่ได้
เรียบร้อยแล้วแกงหน่อไม้กินเที่ยงเมนูของเราวันนี้ มีไส้กรอกมีแกงเขียวหวานเมื่อวานนี่
โอ้ยหอม
นี่
ดิ ผักเห็น
เล็บม้า
เห็นผักอันนี้ต้องไปหาหน่อไม้มาแกงให้ได้แซ่บ ผักเล็บม้าผักพายเนาะ
แกงเส้นน้ำป่า
มา เอาเฮ็ดหน่อไม้
ฮะ
แกงเส้นน้ำป่า
เรียบร้อยเลยครับก็มา
หมู
อ๋อก็เลยว่า
ใส่หมูสับ
กินข้าวนำกันครับ
ก็เลยว่าเอาไก่โย
บอบอบอ
อยากกินไก่แล้วยันบ้าผิดบ้าใช่ไหม
<laughs> มาแซ่บๆ
คิดว่า
ข้าวเจ้าเด้ออันนี้ อืม
อืม อืม
แซ่บ
ไม่เอา
แกงหน่อไม้ ร้อนขนาดเนาะ ลึกแม่นฝนสิตกอีกบ่มื้อแลงนี่
จังว่า
เมื่อวานก็ตกแต่พอแห้งแห้งร้อนกว่าเดิมเมื่อวานนี่ฝนตกฮะ
โอ้ยฝนตกสอบไปแห้งเหี้ยไร
แห้งร้อน พอดีไอดินขึ้น
ย่ำไอ้ดินขึ้นถ่าถ่าไอ้ดิน ไม่ว่า
แซ่บเนาะเข้ากันดี
อืมมันกรอบมันยังน้อย อ่อน
รอพักพายออก บางบ่อนก็เริ่มออกแล้ว
ผักพายต้องปลูกเอา
อืม
เราต้องหาวิธีปลูก มันตลาดมีขายคุ้มมื้อมาละสิบบาท ปลูกได้เลยส่งตลาด มีระบบน้ำเลยได้เหรอผักพายนะปลูกได้เบิดปี
ให้มันชื้นๆไว้เนาะ
ไปจ้ะไปไง
ไปน้อย
เหมือน
ไปไงเนี่ยไปน้อยยักษ์ไปจ้างนะก็จะมี เลี้ยงแล้วกลับไปบ้านนะเฮอน่ะจะไป
ไปเก็บเอาหมากมันเนาะ
อืม อืม
ถ้าอันนี้กันหมามันแก่ละ
อืม
เราต้องไปหาไว้เนาะ ยามเพิ่นหมากแก่เป็นเราก็สิเฮ็ดเป็นหนองไว้แบบนี้ แล้วก็ได้น้ำเข้าคือเราปลูกผักแพรวค่ะผักอันนั้นค่ะ
ผักกระแยง
ผักหยังผักกระแยงค่ะ เฮ็ดแบบนั้นแหละ
ปลูกสิมันปลูกสิ แต่มีแต่อันนี้แหละมันเกิด
ปลูก ถ้าปลูกอยู่ใต้เด้
เข้าไทยเข้าคาดเข้าไปสั่งมันก็ขึ้นคือเก่า เม็ดมันเนาะ
หมาก หมากมันหล่นเนาะ
หมักมันมามันเกิดแล้วหมักมันหายแบบ
นาเฮาบ่มีเด้จ้ะเราต้องเอาเม็ดมาหว่านไว้
อืม หวานไว้เหรอ ยามเม็ดหลายๆ คิดไว้ เอาไว้ขยายพันธุ์ ทำถุงขายพร้อมถุงสิบบาทเม็ด <laughs> ในตลาดเลยบอกเม็ดผักเพื่อจะเป็นถุงน้อยๆถุงละสิบบาท เป็นผักชาวบ้านฮะ ได้ขายอยู่เบอร์เนาะ
ไม่ได้ขายเลยเนาะ
ได้ขายได้
เมล็ดพันธุ์
เมล็ดพันธุ์
หนักอันนี้มันแก่ละ
อืม
อืม
ไปว่า อย่ามันแก่ เรื่องมันเฮ้ยอย่ามันแก่
อืมเออนึกว่า
ถ้าใครพี่กัน
ต้องขุดต้นขุดอย่างไปปลูกเถอะเนาะ
บ่เลยไปปลูกเลยจอมก็ตายซ้ำฮะแหละ
หมากมันนี่แหละเนาะ หมากมันปีหน้า
ไปปลูกนั่นเลย
เอาหมากมันนะ หมากแก่มันไม่ไหว
อืมเขาไปเห็นมั่งเลยเขาไปเก็บเขาก็
อืม
ดึงเอาไป ไป
ยามมันแก่เนาะ
อืม
ถ้ามันหล่นลงปีหน้ามันก็เกิดอีก
เออ
มีการได้การแบบนี้ ผักบ้านๆฮะแหละปลูกได้หากินแซ่บเนาะ
มัน มันธรรมชาติ
หากินยากนำเด้ มักถั่วมักแตงยังว่าหลายกว่าเนาะ คนปลูกหลายกว่าแต่ผักบ้านๆเฮาแบบนี้หากินยาก
อืม
บางบ่อนเคยมีกระดับ บางเทื่อก็ถือยาขยะ
แม่น
อืม
ออกปีละเทื่อแบบนี้
ย่างกระยางน่ะ
อืม
ปีละเทื่อแบบนี้ออก นี่มาดอกกระเจียว เพิ่นเอามาปลูกขายหมดปีในตลาดมีตลอดเลยเดินตลาด น้อง เอฟ ซี ก็บอกคือกันว่า ให้ หามาปลูก เอามาฝังไว้
มันของคู่กันแกงหน่อไม้กับ ผักเมี่ยง เขาหลงไม่ได้ไปเอาผักอันนี้ผักขะย่างให้พระเจ้า
อือหือแกงหน่อไม้
แต่ใต้เพิ่งเก็บเมื่อใต้แต่ว่าเมื่อวานเมื่อก่อนย่านบ่มี
อืม มาเด้อพี่น้อง น้องคนใต้ มากินแกงหน่อไม้กับผักบ้านๆนี่แซ่บขนาด
เห็นเก็บมาเอาเมื่อวานเมื่อก่อน
อื้อหือ เด้อพี่น้อง คนอีสานที่ไปอยู่ ต่างบ้านต่างเมืองก็อยากคือกันแหละผัก ทางอื่นไม่ได้มีเลยเนาะ
ภาคใต้บางเทื่อมันมีขายเด้
ภาคใต้
ผักนี่
อืมนานๆเห็นเนาะแต่ว่านานๆเห็น
นานๆเห็น
บ้านนอกคนเลย
อืมห่อ
บ้านเขาเคยมีเขาปลูกคนละ
อืม
ยามนี้ห่อใบตองเมือมึงเด้เนาะ อยู่หากลับใจ
เหลือง
นี่ก็พักกระแยงเหมือนกันนะจ๊ะ
เผื่อไปห่อใต้แล้ว
ขยงเริ่ม
เผื่อไปห่อใต้แล้วเหลืองอ่ะ
เริ่มเลยเด้
เออ
ผักกันน้อยๆนี่ในโคกค่ะ
อืม
ง่ายก็ออกอะเป็นติ๊กอะ
ไปเก็บหอยอันนั้นค่ะ เก็บเดือนเนาะ
นี่เนาะ แต่ข้างนอกก็ลุกมาเก็บมันด้วย เขาเก็บประขาย
อืม
มันเป็นทุกน้องดู มีงาน ทุกหาหามีมัดนะมั้ง
อืม
มันยามมันออกเนาะพี่น้องอยากกินนำถ้าที่ส่งได้บ่ได้เนาะ
ใช่
ต้องลองเบิ่ง
กินได้ ห่อใบตอง
ผมไม่ตอง
ห่อกาบกล้วย
แล้วใส่ลังเนาะ
มันใส่ถุง
ใส่ถุงใส่ลังไปอีกทีนึง
มันเหี่ยวง่ายแต่ว่าเขา
แม่น แล้วก็กล่องว่าผักสด
หืม
ห่อได้
อืม
เอากาบกล้วยพัน
นอนเลย
พันก่อน แล้วก็ใส่ถุง
น้ำตลาดก็เลยมาหามีแต่ผักเสียงใหญ่
อืม
อืม
ผักชีแยงปลูกมันเนาะ
อืม
เนี่ยก็คือ
มันบ่หอมเด้แบบฮะ มันบ่หอมคือผักชีแยงบ้าน
อืมแซ่บ
ๆมันหืนพร้อม
เอาของหอม หอม
อืม
แซ่บ
สักหน่อยก็คือเป็น พวกผักบ้านๆเกิด หน่อเพกเนาะ
อืม
หน่อเพกหน่อโจดผักม้วนโอ้ยผักบ้าน
หน่อเพชรเนี่ยก็บ่เคยกินแห้งแซ่บมันบ่บ่ขมมันเนี่ย
แซ่บบ่เลย
ๆยังหลายชนิด
ต้มหรือแกงเลยน่ะ
อืม บ่ต้องเห็นน้ำแกงเลย ต้มจังหน่อยก่อน อืม
หน่อ
เป็นไม้กระเซ็นหั่นแหละ
หน่อโจด หรือหน่อเพกเนาะ
คือไม้กระเซ็นหั่นแหละคือเขาแกงไม้กระเซ็น ไม้กระเซ็นได้ที่น้ำบ่ใช่
อ่าฮะหน่อมาเ
เดี๋ยวเกษตรแห้งนะแห้งบ่เคยกิน
ไม่เคยกิน
ลืมแหละ ลืมหลังแหละ ก็บ่เคยก็เคยอยู่ ซื้อตลาดนัดลาวแม่นละบาดที่เขาเจ้า
อืม
อืม
เป็นป้องเป็นป้องหั่นเนาะ บ้านเฮาบ่มีหาเนาะหน่อไม้เกษตรเนี่ยเนาะ
อืม อืม
ตลาดนัดไทยลาวเอามาขายบ่เพิ่น
อืม
มันอยู่แต่ตีนภูตีนผาพุ่นเนาะ
อืม
อืม
ทำไมอันนี้
มันแซ่บเด้แต่ว่าเนาะ
แซ่บเลยหน่อไม้เกษตร หน่อเพกนี่ก็แซ่บ หน่อเพกกับหน่อหน่อเพกกับหน่อโจรอันเดียวกันบ่เอิ้นบ่คือกันบ่หรืออันเดียวกัน
นี่คือจ้ะ
คนคนละอย่างอีก
คนละอย่าง
หน่อพริกหน่อโจด
ดูมันก็คือกัน
อืม
ใบมันฮะ
เบิ่งใบเอาเนาะ
ลำมันนะฮะ
อืม ไปกินติหน่อเหล้าพร้อม
อืม
มื้อนั้นต้นเหล้าหาบ่มีแล้ว
ภาคใต้ยังเห็นอยู่แต่ว่า
จักแม่นบ่แม่น
แม่นบ่ อิ่มแล้ว ยายละอิ่มแล้ว เราว่ายข้าวว่ายน้ำเลย
นี่ล่ะ มันมีแต่ยอดสะอ้อยสะอายเลย
อืม
นะอิ่มแล้วเราก็ว่ายข้าวว่ายน้ำก่อนนะ
นะสะอ้อยยอดไปสั่งหั่นแหละมี
คนโบราณเพิ่นกินข้าวแบบนี้แหละ
แซ่บ ขอบคุณเลยเนาะ
กินอิ่มแล้วเพิ่นสิยกมือไหว้ข้าว
อืม ขอบคุณข้าวขอบคุณน้ำเลย
ขอบคุณ หืมนั่งกินข้าวแซ่บเขาก็ลาพี่น้องก่อน นั่งอยู่ในอีกครึ่งชั่วโมงคลิปนี้อัพโหลดยากอยู่นี่
กินเรื่อยๆ เอาครับ พามาแซ่บๆกับเมนูแกงหน่อไม้ครับพร้อมหน้าพร้อมตาคลิปนี้
บอกทำไมก็แล้วเลยเดี๋ยวก็เอาไปหนึ่งเนาะ
ครับผมคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า